แรงไปบ่ หึ ว่ามันสิแน่นไปบ่
บ่จะใส่กางเกงเอวเท่าใดจับมาเลย
กางเกงข้อยบ่
ใส่เอ็ม
บ่บ่บ่มีไซส์คือแบบแล้วแต่ใส่ไซส์น้อยไซส์ใหญ่ เจ้าวัดเลย ง่ายดี
เอ็ม หรือเปล่า
ถ้าตัวนี้ก็น่าจะไซส์
ไซส์ M
S อะ
S ก็ยี่สิบห้ายี่สิบหกเอายี่สิบแปดแล้วกันเนาะ
แม่น เอาเผื่อไว้
เผื่อเผื่อกินข้าวหนึ่งถ้าเป็น
เออ
L ยี่สิบแปดว่าต้นไหน
อันว่าก่อนใส่ยางอะ จะจับกลีบรอบเหมือนกระโปรงได้ไหม คือแบบไม่ให้มันเป็นสุ่มมากเกินไปอะ
จับจีบน้ำบอก
ไม่หมายถึงว่า
จับเจ็ด
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่า คือคือแบบเอายางยืดใส่แล้วก็จับพับ
เข้าใจเข้าใจอยู่
แต่ว่าบ่ต้องไปลงไปรีดอิหยังแค่แบบจั่งซี้แล้วก็เอายางยืดใส่ เหมือนกระโปรงนักเรียนอะ
ไม่มันเออเข้าใจอยู่
แต่ว่ามันเป็นรอบเลยนะ ไม่ใช่แบบ
มันที่จับยากเพราะว่ามันมันติด
บ่ต้องบ่ต้องเบิ่งลายบ่บ่ต้องไปซีเรียสกับลาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่คือว่าถ้าผู้ใดตัดขาออกไงคือคือพับพับผ้าลงมาเท่านี้ใช่ไหมล่ะ
บ่ต้องตัด อืม คือเพื่อเพื่อว่า ลางเทื่ออยากเปลี่ยนเป็นไซส์แบบใหม่ เราก็สิได้ผืนเก่าอยู่จั่งซี้ไง เหมือนเจ้าเห็นผ้าถุงผืนนั้นไหม ไอ้ตัวที่ข้อยใส่ไปวัดตอนนั้น อันผืน อันซิ่นคั่นน่ะ อันนั้นเพิ่นก็บ่ได้ตัดให้ข้อยนะ คือข้อยพับเอาเลย พับแบบ
อืม
พับพับขึ้นเอาจั่งซี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคือพับตรงนี้ใช่ไหมล่ะอันนี้ข้างในสอดย่าง
แม่น
หรือคนสิหาวิธีจับตรงไหนเดี๋ยวก่อน
ไม่ก็คือแบบ เจ้าคือเขียนตรงแท้วะ
ไม่นี่คือคือคืออันนี้มันมันบอกมันต้องจับเจ็ดใช่ไหม
เอาจั่งซี้ดีกว่า เจ้าต้องวัดจากเอวข้อยลงไปหาตาตุ่มอะ ข้อยต้องการให้มันถึงตาตุ่ม ความยาวเท่าใดจั่งซี้ ไม่ใช่กะแบบนี้เดะ
ถ้าจับเจ็ดนี่ก็คือว่ามันไม่ได้ตัดออกเข้าใจโบถ้าตัดออกนี่
แม่น นี่ นี่ นี่ข้อยสิบอกแบบง่ายง่ายมันบ่มี อั่น กระดาษเขียนเนาะ คือแบบ คือแบบข้อยต้องการแค่ สมมุติว่าเจ้าสิสอดยางเข้าไปแม่นบ่ เจ้าสิสอดยางเข้าไปแค่ว่าเจ้าเฮ็ดแค่พื้นตรงนี้มัน แล้วก็สอดยางเข้าไปมันก็สิเป็นกีบของมันเลย
ไม่เข้าใจ
เข้าใจบ่
ก็นี่แหละเย็บรอบหมดแล้วนี่ใช่ไหมถ้าเย็บเย็บนี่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 ก็คือเส้นย่างเนาะแต่ย่างเข้าไปแล้วแล้วมันก็ต้องมันจะเป็นจีบของมันเลย
เย็บเย็บ ยางค่อยใส่ทีหลังไหม หรือว่ายางต้องใส่ก่อนเหรอ
อืมนี่คือจีบของมันอยู่ช่วงนี้ครับจีบส่วนมากมันต้องต่อขอบหน้านี่คือเกตเกตเกตกระโปรงใช่ไหมนี่คือเกตกระโปรง
อืม
มันต้องต่อขอบข้างบนต่างหาก
ไม่บ่ต้องเฮ็ดแบบนั้น
ก็นี่เกล็ดรอบไง
ไม่ คือแบบบ่ได้ให้เฮ็ดยากขนาดนั้น แค่ แค่จับกีบแล้วก็เย็บ จับกีบเย็บ จับกีบเย็บเลย แล้วทีนี้ก็เอายางสอดใส่ ตัวนี้ก็พับขึ้นให้มันออกมาข้างนอกแบบนี้
อ๋อต้องการจีบกระโปรงนักเรียนใช่ไหมล่ะเออได้ได้ได้
คือต้องการให้มัน ใช่ให้ให้มันออกมาแบบนี้แล้ว ตรงนี้มันก็สิเป็นยาง
มันก็จะจีบรอบ
ยางรัดใช่ไหม ตรงนี้มันจะเป็นยางรัด
อืม
ทีนี้พวกหมู่นี้มันก็จะพอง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 รอบของมันเอง
อืม
มันจะพองของมันเอง
มันสิยากตรงที่เราบ่ได้ตัดขอบมันออกแล้วก็ต้องเฮ็ดให้เขาอยู่
โดยที่เราบ่ต้องมา บ่บ่ต้องตัด บ่ต้องตัด
มันสิเย็บยากเข้าใจบ่
ยากแนวใด
มันจับจีบรอบอย่างนี้ไงนี่ใช่ไหมล่ะเวลาเราใส่ยางมันก็จะจีบไปอย่างนี้
เจ้ากะจีบเอาเลยบ่ต้องไปซีเรียส
อืม
บ่ต้องเอาเสมอกัน เอาแบบ ไม่ ข้อยบ่ได้ให้ ให้ ให้ บ่ได้จับแบบจั่งซี้ คือแบบเหมือน เหมือนกระโปรงสุ่ม คือแบบถ้าไปในทางเดียวกันก็คือทางเดียวกันหมดเลย บ่ต้องไปจับแยกเหมือนกระโปรงนักเรียน เจ้าเห็นกระโปรงแบบอันนั้นไหมที่มันเป็นกระโปรง
อืม
อั่น มอ มหาลัยที่มันเป็นกีบรอบอะ
อ๋อเอาจีบแบบนั้นใช่ไหมจีบไม่ได้จีบทวิตนะนี่นะ
ใช่จีบรอบคือมันง่าย เออแม่น คือเจ้าหยิบไปจั่งซี้ เจ้ากะว่าคืบมือหนึ่งเจ้าก็จีบเข้า เข้ามือหนึ่ง คืบมือหนึ่งจั่งซี้
นี่แหละ
อันนี้มันกว้างเกินไป
สามนิ้วเนาะ
ข้อยต้องการแค่นิ้วเดียว
โอ้นิ้วเดียวมันก็ทีเกินไปดิ
เออนั่นแหละ ข้อยต้องการแบบนั้น
อ้าวยังหาเงินยากข่อยได้เนี่ย
เอ้าข้อยก็ให้เจ้า
ต้องจับจีบ
เอาเจ้า อ๋อ อ๋อ เจ้าสิ เจ้าคิดว่ามันยากของเจ้าไง เอาตามที่เจ้าถนัดก็ได้
เออ
แต่ว่าข้อยต้องการเป็นกีบ
คนนึกว่าจะใส่ยางปกติไงอันนั้นมันคือจีบรอบตัวไงมันก็จีบจีบจีบรอบนิ้วเดียวนี่
อืม เอานิ้วเดียว
โอ้แล้วมันต้องไปรีดอาจีบน้ำมันถึงจะสวย
บ่ บ่ต้อง เอาแบบง่ายง่ายเลย
โอ้ นิ้วเดียวนี่โอ้ย
เออ
จีบรอบเนี่ยแล้วเจ้าสิไปอัดจีบเองบอก
ไม่ ข้อยสิเอาแบบนี้เลย
นี่
อืม
แล้วทีนี้เราก็จะใส่ยางหัวไง
อืม
เนี่ยถ้าจีบรอบอย่างนี้แล้วก็
ก็พับลงมาเลยพับแล้วก็ใส่ยาง
คือไม่ได้เก็บผ้าไงแล้วก็อัดจีบเนี่ยเอาเป็นแบบไหนเอาเป็นบางทีเขาก็จะวิ่งจีบอัดอย่างนี้ไงอัดอัดจีบขึ้นมาเนี่ยแล้วที่นี่ก็มันก็จีบทะลุพอเขาใส่ยางมันเนาะใส่ยางเข้าไปสิมันก็สิกลายเป็นเนี่ยใส่ยางมันก็สิลงมาอัดจีบลงมา
บ่เอาแค่มันเป็นกีบเฉยเฉยมันจะได้บ่ต้องพองในพุง
เนี่ย ก็นั่นแหละบ่ได้พ้องในพุ่งไงต
แต่ว่าให้มัน้พองข้างล่าง
องอัดจีบไงอัดจีบช่วงนี้มันขึ้นมานี่
แต่กีบมันจะได้ มันจะบ่ลงไปหมดนะ
อืม
คือแบบว่ากีบมันจะบ่ลงไปจนถึงชายกระโปรงนะ คือก็แค่กีบให้มันอยู่ในระหว่างเอวเฉยเฉย
จีบช่วงสะโพกนี่แหละช่วงสะโพกเรานี่
อืม นั่นแหละ
มันจะลงมาประมาณแปดนิ้วของช่วงสะโพกเราใช่หละมันเป็นกระจกอาจีบไงแล้วข้างล่างมันก็สิบานสะพึ่งลงไป
ใช่
นี่ช่วงพุงเจ้ามันบ่ล่ะมันก็สิอัดลงมาช่วงพุงน่ะ
คือแบบ คือคือคือแบบว่าเราต้องการแบบว่าบ่ต้องการให้มัน พึ่งตรงที่พุงให้มันเหมือนกับว่าพอเราเอาใส่กีบลงไปแล้วมันสิ มันสิเก็บพุงใช่ไหม แล้วให้มันบานอยู่ข้างล่างเฉยเฉยไม่ต้องไปอัดอะไรมากมายบ่ต้องไปอัดเลย
ก็นี่แหละ นี่แหละนี่
คือจับแล้วก็จับแล้วก็เย็บจับแล้วเย็บเลย
เข้าใจเข้าใจนี่แหละ
อืม
มันก็ต้องมันต้องอัดจีบช่วงเทิงไงจะจีบรอบ อัด
บ่เห็นต้องตัดจีบเลย
มาช่วงนี้
เจ้าย่อเขาเฮ็ดหยังนี่
ก็ประมาณแปดนิ้ว
เอาเจ้านี่แหละ เอาแบบนี้แหละ
ไม่ใช่
เอาแบบนี้ง่ายๆเลย
ไม่ไม่ มัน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 
เอาบ่ทันได้เฮ็ด
มันสิซีเรียสสำหรับข้อย
บ่ทันได้เฮ็ดว่าเฮ็ดบ่ได้แล้ว
ข้อยข้อยสิมักงานแบบโอเคน่ะนะถ้าแม่นแบบจุกจิกจั่งซี้ข้อยบ่อยากรับเดะ
งานมันยาก บ่ยาก โอ๊ย ข้อยอยากมีเครื่องจักรเอง เครื่องจักรข้อยมันน้อยแล้วข้อยเฮ็ดเองบ่ได้ เพราะว่ามันน้อย เครื่องมันน้อยแล้วมัน มันแบบว่ามันบ่มีฐานแบบนี้
นั่นแหละ
ข้อยก็เลยเฮ็ดเองบ่ได้ ข้อยเลยมาให้เจ้าเฮ็ดให้ ข้อยมั่นใจว่าเจ้าเฮ็ดได้
สบายสบาย
เอาเฮ็ดเลยเฮ็ดเลย
บ่
เจ้าสิเอาจักบาทก็ว่ามา
บ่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 
เอ้า อิหยังสิปฏิเสธลูกค้า
ไม่ใช่ถ้าแม่นงานยากเกินไปแล้วใช้สมองเกินไปนี่เจ้าของสิบ่ค่อย
ไม่ไม่ ไม่ได้ยากไม่ได้ยากเจ้าบ่ทันได้ลองเฮ็ดเลย
ข้อยเฮ็ดได้แต่แบบในสไตล์ของข้อยนั่นแล้วถ้าแม่นแบบสไตล์ยากยากนี่คือคือข้อยสินี่นิ้วหนึ่งใช่ไหมบรรทัดนี่คือนิ้วหนึ่ง
เออนี่เอาแบบนี้ล่ะเอาแบบนี้ล่ะ เจ้าบ่ต้องเป๊ะขนาดนั้น
เนี่ย
เอาแบบจับแล้วก็เย็บ จับแล้วเย็บเลย หั้นน่ะขึ้นเครื่องเลยตอนนี้เอ้าก็สิได้แนมเบิ่ง
อืม
นี่เลย
เนี่ยมันบ่ปรุงจั่งใดมันก็ปรุงคือเก่านี่ก็ปรุงลงไป
เออนี่ล่ะนี่ล่ะข้อยต้องการจั่งซี้แหละ ข้อยที่ต้องการคือบัดตานี้ข้อยก็สิมาสอดจั่งซี้ ข้อยก็สิพยายามค่อยค่อยสอด แต่ว่าเจ้าต้องเย็บเน้นให้ข้อยแค่นั้นเอง
เจ้าสิสอดไปทางใด
สอดเข้าไปในนี้ ข้อย ข้อยสิค่อยค่อยสอดเข้าไป
มันบิดเนี่ยนะนี่นี่เห็นบ่นี่
เอ้ามันบ่เป็นหยัง ยางมันอันได้ แต่อย่าให้มันชิดเข้ามาแรง เพราะมันจะสอดยาง ยางยาก เออ
อืม
อืม เฮ็ดไปเฮ็ดไป
ลองเบิ่งก่อน
เออ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เดี๋ยวลองลองเอา
แบบนี้แหละ
ข้อย
นี่ล่ะข้อยต้องการแบบนี้
ว่ามันนั่น
บัด ถ้า ถ้าแม่นเจ้าย้านมัน อั่น ตรงนี้มันมายใช่ไหม เจ้าก็เย็บสองชั้น เย็บแบบว่าตรงนี้ให้มันเป็นอันนั้น เออ มันก็สิยากแค่ตรงในข้อเฉยเฉย
เนี่ยนี่เวลาเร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 า
มัน เออมันสิยากแค่ตรงในข้อเฉยเฉย
เราสิเอาเข้าไปจั่งใด
ถ้าเจ้าเฮ็ดบ่ได้ข้อยสิเฮ็ดเอง
เย็บตายแล้วเอาไปสอดเองเด้อ
แต่เจ้าเย็บ แต่ เออ ถ้าเจ้าเฮ็ดบ่ได้
ถ้าคิดเบิ่งเจ้าสิสอดจั่งใด
นั่นล่ะ ข้อยเฮ็ดได้
เดี๋ยวเอานี้มาประมาณนิ้วหนึ่งเนาะ
แม่น ข้อยเฮ็ดได้ เจ้าเฮ็ดบ่ได้ก็ช่างเจ้า มันสิยากตรงแค่ข้อเฉยเฉย หลังจากนั้นมันก็จะเฮ็ดได้
เอาเอาเอาแล้วแล้วข้างล่างนี้จับตะกีบอย่างนี้ไปแล้วไปสอดสอดเองเนาะ
แม่น
เดี๋ยวจับปลายให้สองข้างเย็บเลยอันนี้เอาประมาณสองนิ้วเนาะ
โอเค อืม อันนั้นล่ะ
ถ้าคิดว่าเจ้าเฮ็ดได้เด้อ
ข้อยเฮ็ดได้อยู่แล้วล่ะ
ข้อยยากตรงที่ว่า มันตะปีดตะปีดไปมานี่ คือว่ามันจะไม่ได้อืม
มันจะปีนเหรอ เจ้าคิดว่ามันจะปีนเหรอถ้าเราเฮ็ดดีดีมันบ่ปีนนะ
เออมันปีนไปปีนมาไง เพราะว่าถ้ามันอันนั้น
เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดแล้วสิใส่ให้เจ้าเบิ่ง
ต้องเย็บเย็บ เย็บตายนี่ก่อน
แต่ว่าอันนี้ข้อยสิเอาออกมาข้างนอกนะ อัน
หือ
อันตัวเนี้ยข้อยสิเอาออกมาข้างนอก
เอาออกมาข้างนอกจั่งใด
อืม บ่ได้เอาไผเข้าไปข้างในเดะ เอาออกมาข้างนอก อันนี้ด้านดี ส่วนเจ้านี่ด้าน ด้าน อันนี้ด้านบ่ดี
นี่ด้านถือ
แม่น อันนี้นี่ด้าน ด้านข้างใน อันนี้ด้านข้างนอก อืม
แล้วนี่ล่ะ
ตัวนี้มันสิเป็น อัน เขาเบิ่งจั่งใด ซิ้นไหมมันเป็นสองอันก็เลยงง ตัวใด อันนี้ด้านใน อันนี้ด้านนอก
ในด้านนอกนี่เหรอ
นี่ด้าน ด้านข้างนอกที่จะโชว์
ตาลายนะ นี่ด้านโชว์น่ะ
อันนี้ด้านข้างใน นี่ด้านใน
เอาเราสิเอาอันนี้ออกมาข้างนอกมันก็เป็นปรุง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 อยู่เนาะ
ใช่ ไม่เป็นไร
ไม่เวลาใส่มันก็เป็นอย่างนี้สิ
อืม ก็ต้องการให้มันออกมาแบบนี้
อ๋อมันสิงามบ่
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหลังจังมาเอาเดี๋ยวมื้อนี้ขอเฮ็ดงานพระก่อน